อำเภอบ่อทองขอรับ
อ่าเป็นไงบ่อทองว่ามา
อาแม่ถือไว้ครับ จะได้เสียงเข้า
มีอะไรจ๊ะ
ก็ปวดแข้งปวดขานี่แหละปวดเนื้อปวดตัว ก็จะ
อ๋อ
ปวดแข้งปวดขา
มาหาหลวงพ่อ ค่ะ
เป็นมานานยัง
นี่แหละตั้งแต่ไอ้โควิดมันมานี่แหละ
ฉีดโอ้โหฉีดฉีดยากี่เข็ม
ไม่เป็นเนี่ย ปวด
สาม
สามเข็มครับ
พอพอฉีดปั๊บ
เขาบังคับบังคับให้ฉีดแล้วเนาะ
เขาบังคับให้ฉีด
เออมาถึงบ้านน่ะ
โอ
ไปต้องไปต้องไปอ่ะหมอน่ะพวกอนามัย
้ อ๋อครับ
ไม่ไป
แล้วหมอหมอหมอยังอยู่ป่ะหมอยังมีชีวิตอยู่ป่ะ
หมอโรงพยาบาลมันก็มาเรียกเป็นแถวแถวยังก็
ไม่แล้วหมอยังมีชีวิตอยู่ป่ะ
ทราบไหมครับ
ไม่รู้มันไม่รู้หรอกไม่รู้คนไหนก็สั่งมาลูกน้องมาฉีดกันเป็นแถวเลย
ไม่ทราบครับ อ๋อครับ
เราก็พลอยต้องไป
แล้วในหมู่บ้านในหมู่บ้านเป็นไงกันบ้าง
เป็นยังไงกันบ้าง
มันก็งองแงงหมดแหละ
โอ้ก็ง่ายหมดเลยครับ
นี่เหรองอมงอมกันพวกนี้เหรอ
นี่อะไรครับ
นี่แหละมานี่อย่างงองแงง ไอ้ที่ไม่ได้มาก็แง่งกว่านี้อีก
เดี๋ยว
ฉีดทั้งหมู่บ้านเลย
ค่ะ ตำบลแหละมันเอาหมดแหละ
ทั้งบนตำบลเลย
นะทั้งอำเภอบ่อทองน่ะมันจับไปฉีดหมดแหละ
และ และงอมกันหมดเลยใช่ไหม
เนี่ยขาเนี่ยมันมีแรงเลยมันหนักยกไม่ขึ้นแต่ละคนเนี่ย
แล้วทำไมเราไม่รวมตัวกันว่าไปหาไอ้ที่เราไปฉีดบอกว่า คุณจะรับผิดชอบเรายังไง
ก็ถึงว่าเราก็ไม่รู้เนาะไอ้ทาง
ไม่มาเขามาฉีดถึงบ้านหรือว่าเราไปไปเข้าแถวให้เขาฉีดเอง
หลวงทางการก็สั่ง เขา ตามที่พวกผู้ใหญ่บ้านอ่ะไปนะไปฉีดนะเดี๋ยวก็ตายกันหมดหมู่บ้านนี่หรอกว่าไปใกล้กันไม่ได้
ผู้ใหญ่บ้านยังมีชีวิตอยู่ป่ะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ยังอยู่ไหมครับ
อยู่ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
ยังหนุ่มอยู่
อ๋อยังหนุ่มอยู่ครับ
ห้าห้าสิบ
อ๋อห้าสิบครับ
อ่า
แล้วเขามาตามดูลูกบ้านบ้างหรือเปล่า
ตาม มันผ่านดูมันก็รู้ว่าเราเดินไม่ค่อยเป็นกันแล้วล่ะ
อืม
คือเขารู้เปล่าว่าลูกบ้านมีปัญหา
ไม่รู้หรอกเขาบอกธรรมชาติ
เอ้า โยนไปธรรมชาติครับ
เขาคิดไปอย่างนั้นเออเขาบอกว่าเป็นธรรมชาติคนแก่เขาว่าไล่คนหนุ่มที่มันเดินเป็นง่องแง่งอยู่นั่นยิ่งร้ายกับเรา
วันหลังนี่นะ คือคือคือ คือวันหลังใครจะให้ทำอะไรนี่นะ บอกว่าเขียนกระดาษมาเลย สมมติว่าผู้ใหญ่บ้านอสม
ค่ะ
กำนัน
ค่ะ
ต้องการให้ไปกินยานั้นฉีดยานี้
ค่ะ
นะ รับประกันว่าไม่เป็นไรถ้าเป็นไรนะ
คน
ทั้งหมดเนี่ยจะรับผิดชอบหมด
โอ้ยทั้งตำบลทั้งจังหวัดเลยเป็นอย่างนั้น
ไม่เพราะงั้นมันเอาเราส่งไปฉีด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 เราเป็นไรมันก็ไม่สนใจ
อืม ใช่
ครับ
เราจะบอกเอาเซ็นมาก่อนเลย เอาชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชน
ไอ้ ทางการเขาสั่งมาเราจะไปค้านยังไง
ทางการก็ไม่เป็นไรไอ้คนสั่งมาเนี่ยเซ็นชื่อให้เรา
โอ้ยไอ้กำนันมันผู้ใหญ่บ้านมันก็พลอยเป็นกับเขาหมดน่ะ ไม่ใช่พวกเรา
ก็นี่ไงแล้วเราเวลาเราเป็นอะไรแล้วเขามาดูแลเราป่ะ
ไม่มาหรอก
การที่เขาให้ฉีดก็ต้องไปฉีดตาม
น่ะ
ตาม
เออก็ใช่
ตาม
นโยบายเขา
เข้าใจครับทางการแต่หลวงพ่อหมายถึงว่าคนที่มาคุยกับเราอ่ะเขาต้องรับผิดชอบคือเขาต้องเซ็นสัญญากับเรา
อืม ไม่มีทาง
ฟังให้ดีนะประชาชนทั้งหลาย
ว่าถ้าเราเป็นอะไรต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาเนี่ยนะ จะต้องเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าสู่ในตัวเรานะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าสมมติว่า
มันดีหรือไม่ดีเราก็ไม่รู้
เอา ขวดนี้ฉีดเข้าไปในตัวเรา
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าดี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 
นะ
แล้วเรารู้ว่าดีไม่ดีเราไม่รู้ใช่ไหม
เราไม่รู้หรอกเราไม่รู้เลยว่า
อ่าไม่ไม่ไม่รู้ไม่เป็นไร
พากันไปเอายกแขนให้เขาฉีดหมด
อ่าฟังให้ดี
กลับมาก็ปวดมั่งง่องแง่งไปเรื่อย
เนี่ยเตือนประชาชนทั้งหมดนะ เราไม่รู้ใช่ไหมแต่เขาบอกดีใช่ไหมดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วฉีดแล้วไม่มีปัญหาใช่ไหม
ค่ะ ดี ค่ะ
อ่าก็ก็ให้ไอ้คนเนี่ยนะมาเรียกเราเนี่ยเซ็นชื่อมาเลยถ้าเป็นปัญหานะชดใช้เรานะชีวิตละกี่ล้านบาท ถ้าเราเดี้ยงเนี่ยนะเราเดินไม่ได้เนี่ยคุณต้องจ่ายเรากี่แสน นะแล้วคุณเซ็นสัญญาเลยว่าคุณจ่ายแน่นอนแล้วคุณมาชวนเราเราก็จะไปกับคุณ เพราะคุณเซ็นชื่อแล้วถ้าเราตายไปเราก็ยังได้เงินให้ลูกให้หลาน นี่ตายฟรีนะ
ตายฟรี ไม่ให้เยี่ยมเยี่ยมอีกด้วยเผาเลย
เนี่ยตายฟรีประชาชนมีสิทธิ์นี่
อันนี้คือ อันนี้คือ
ฟังให้ดีประชาชนมีสิทธิ์ว่า
ชั่วโมงเนี้ยเผาเลยอีกชั่วโมงหน้าเผาเลยเดี๋ยวไว้ช่วยลูกต่อ
ไม่ประชาชนมีสิทธิ์ไง
ลูกหลาน
หมอด้วยหมอ หมอใช่ไหมคะหมอชื่ออะไรคะหมอฉีดหนูเนี่ยหมอชื่ออะไร
โอ้ย
ถ้าหนูเป็นหนูตายเนี่ยนะหมอต้องรับผิดชอบนะหมอเซ็นชื่อเลยแล้วหนูให้ฉีดเลย
ไม่มีทางเราพูดไม่ไรไม่ได้งั้นเนี่ย
ก็เราไม่พูดเองไง
ค่ะ
เราก็แบบว่าคิดว่าเขาสั่งมาก็ต้อง
ต้องดี
เขาสั่งมาก็ต้องทำแต่ในที่สุดเนี่ย
ต้องทำ
รู้ป่ะตอนนี้เมืองจีนตายไปกี่ร้อยล้านคน
เนี่ย นั่นแหละ
และคนไทยต้องตายอีกเยอะ เนี่ยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงหรอกซึมกระทือ
นั่นแหละ สมองตายไปมั่งแล้ว
อุ้ย
<laughs> ยืมยืม
เคยเดินเคยเหินได้เคยไปไหนมาไหนได้
เออเอา ไปเอาไอ้นั่นไปถึงแค่นี้ก็เอาอะไรวะ กลับมาดูอีก
อย่าว่าเด็กอย่าว่าเด็กคุณป้าคุณยายเลยเด็กน้อยๆยังตายแล้ว
ใช่
หนุ่มๆไอ้หมอเองอ่ะหนุ่มๆเลยออกไปจ็อกกิ้ง ปุ๊บตาย
หัวใจขาดหัวใจวายตาย
ครับ
หัวใจเขาเรียกว่าหัวใจอักเสบ
อืม
เส้นสมองตีบ
จ้าเป็นอย่างนั้น
ตาย ปอดไม่ทำงานตาย ส่วนใหญ่ก็สองสามเข็มนี่ไปกี่เข็มละ
สาม
สามครับ
เสร็จ
สามทั้งนั้นละเนี่ย <laughs> เสร็จเสร็จละสิก็เสร็จละสิต้องมาขอน้ำมนต์หลวงพ่อนี่แล้วกินน่ะมันหายมันเถอะ
จะมาขอน้ำมนต์หลวงพ่อขอรับ
อ่าได้แต่ว่าให้รู้ไว้ว่า ต่อไปนี้เป็นต้นไป
จ้า
เป็นใครก็ช่างมัน
ช่างมัน
คุณเซ็นชื่อมา เราเราอ่ะไม่ไปพูดง่ายไม่ปฏิเสธหรอกแต่เมื่อเรามีปัญหา คุณต้องชดใช้เรา
จ้า
เข้าใจเปล่า ตายไปยังเอาลูกเอาเงินให้ลูกหลานได้นี่ตายฟรี
ไม่มีทางได้หรอกฟรี ค่าต้องไปเสียค่าเผาอีกนะ
ต้องมีเสียค่าเผาอีกครับไป
เดี๋ยวต่อไปเขาจะไม่ให้เผาแล้วเขาจะไปกบกบเลยก็ไม่รู้
ไม่รู้แหละ
นี่แหละมันหลอกประชาชนไง แล้วไหนน่ะ เข็มที่หนึ่งบอกว่าดีไม่ได้อีกสองสองก็บอกดีก็ไม่ได้สามสามน็อกไม่ดีเดี๋ยวสี่ห้าหกเจ็ดแปดต้องตาย
น่ะ ไปไปโรงพยาบาลใหญ่เมืองชลน่ะ ป้า
ใหญ่เสตัวดี
เข็มสามนะยังเนี่ยนู่นมันไล่ออกไปแย่จมูกอยู่นู่น
แย่ก็ตาย
เออแย่ก่อน
เนี่ยปิดปากก็ตายเร็ว
แย่จมูกก่อนว่ามีเชื้ออะไรไหม
บอกได้เลย ไม่มันหลอกเราทุกอย่าง
พากันนุ่น
แทง
เอาผ้าคลุมไว้แล้วมันมือแย่นู่น
นั่นแหละแยกให้ตายไปให้ได้คาที่ไง เข้าใจเปล่ามันนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไปมันก็ยังแย่แล้วมันชอบแย่เด็กขึ้นไปถึงมันสมองข้างใน
ติดเชื้อแล้ว ติดเชื้อห้ามออกไป
ใช่ครับโพรงจมูกครับ
แย่แล้วติดเชื้อนู่นไปอยู่นู่นอยู่นู่นอย่าเข้าไป
แย่ให้มันอักเสบเล่นไง
อ่า โอ้ย
แล้วมันเอาเชื้อเข้าไปในในในตัวแย่ด้วย
ไม่รู้ละมันก็แย่ เขาบอกให้ใส่ให้เราไปด้วยนะเราไม่เดินไปมันใส่เราไปเนี่ยนะ
คือ
เออ
ครับ
แล้วมันก็หลอกให้ทุกคนเนี่ยไอ้ปิดหน้ากากก็ตายเร็วแน่นอนไม่เกินสี่ปีตายแน่นอนเชื้อ
เมื่อวานนี้ไป
เป็นปอดในเชื้ออย่าไปปิด
อย่าไป
อืม
คาร์บอนอากาศมันอยู่อยู่ข้างในอะครับแล้วก็หายใจกลับเข้าไป
เอาเดี๋ยวเชื้อโรคเข้าไป หายใจของเราเสียลมเสียก็ดูดเข้าไปใหม่
ครับ ครับ อ่าครับ
มันก็เป็นเชื้อราอยู่ในปอดตอนนี้คนเป็นเชื้อราเยอะในปอดอ่ะ ไอ้
ไม่ต้องใส่แล้วครับ
ไอ้เจ้าหน้าที่ของไอ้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 กระทรวงอ่ะ มันไม่ใส่หน้ากากก็หรอก
เหรอ
มันหลอกให้คนใส่ ไปดูดิมันประชุมกันมันไม่ใส่หรอก
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่รู้เราก็ เราก็เคยเชื่อมันไง
เราจะไปค้าน เราจะไปค้านเขาได้ยังไงล่ะเราเป็นประชาชนตัวผู้น้อย
ไม่ตอนนี้มันเป็นสงครามตัวใครตัวมันใครหลบทันก็ไม่
เออ
ไม่ตายใครหลบไม่ทันก็ตาย
เออ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ลูกปืนแล้วมันใช้เข็มฉีดยา
นั่นแหละสิ
แล้วก็
<laughs> หมดท่าจะพูด
ไม่มีความผิดด้วยเพราะไอ้คนฉีดเนี่ยนะไอ้คนให้ฉีดเนี่ยไปยืนเข้าแถวกันแล้วก็ไปถลกแขนฉีด
เฮ็ด
อ่า
จิ้มเอาจิ้มเอา
ฉีดช้าไม่ได้อีกนะ
แล้วเอาไปเข้าห้องไว้นะคนไหนชัก
ไม่
จิ้มเลย
คนไหนชักต้องเอาไป
จองแล้วไม่ได้โมโหอีก
ต้องไปซื้อเอาเอง
บางคนบินไปฉีดเมืองนอกวิ่งนอนหง่อมเลย
ดีแล้ว
นี่ไม่ได้พูดเล่นนะจำคำพูดหลวงพ่อไว้นะเดี๋ยวจะมีตายอีกเยอะตายกันแบบ อันเนี้ยหกสิบเจ็ดสิบล้านคนนี่นะ
ค่ะ
ต้องตายไปครึ่งหนึ่งอ่ะอย่างต่ำ
ไม่
แน่นอน
ทำไมไม่พูดอ่ะเนี่ย
ไม่ถ้าเราพูดทางนี้เขาได้ยิน
อ่าอ่าอ่านี่ นี่พูดให้เราฟังเพื่อให้คนอื่นฟังด้วย
จ้ะ จ้ะ
เข้าใจเปล่ามันปกติเคยไปไหน
จ้ะ จะได้รู้ว่าเขาทำยังไงมั่งเนี่ยมาคุยกับหลวงพ่อเนี่ยก็เพราะเรื่องนี้แหละ
ใช่มันหลอกเราอ่ะ
เขาหลอกเราอะสิ
แล้วมันรับผิดชอบตรงไหนอ่ะ
ไม่
เนี่ยยังนี่ยังดียังเดินได้นะบางคนนอนติดเตียงเลย
นอนเยอะแยะแถวบ้านสี่ห้าคนนะ
นอนกันหมดแล้ว
เออ นี่ยังเดินได้เนี่ย
สี่ห้าคนครับ
น้องนะเป็นน้องนี่เนี่ยเพิ่งเจ็ดสิบนี่แปดสิบห้าแล้วจ้ะ
เนี่ยแม่ไอ้เศรษฐีวันเนี่ยฉีดไปเข็มเดียวน็อกตายเลย
นั่น มันมีโรคอยู่ในแล้วไปซ้ำส่งมันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
บอกว่าอย่าให้แม่มันฉีดแม่บอกไม่ได้หรอกเขามาตื้อต้องเกรงใจเขาไหนๆก็ฉีดก็ฉีดเขาฉีดกันทั้งหมู่บ้าน
จ้ะ
ฉีดเข็มเดียวตายเลย
<laughs> เดินไม่ได้เป็นอยู่ในบ้านนอนติดเตียง
เนี่ยไม่ใช่ผู้รู้เรื่องนะเบอร์เบอร์บ้องบ้องด้วยใช่ไหม
ใช่สิจำไม่ได้มันได้ก็
เดี๋ยวลูกตัวเองก็จำไม่ได้อะไรก็จำไม่ได้
ก็มา จ้ะ
ครับเข้าใจแล้วนะครับ
ได้เข้าใจค่ะ
อ่ะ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 
ถวายสังฆทานนะขอรับ
สรุปค่ะ อ่ะ
เอาถวาย
ถวายสังฆทานครับ
เดี๋ยวน้ำมนต์ไปกิน น้ำมนต์ไปกินเยอะๆนะจะบอกให้
จ้า
เดี๋ยวเอาถุงใส่ไปเลยครับ
มานั่งแก้ไขกันอีก
แล้วแล้วแล้วเหมือนพวกฉันไม่มีเครื่อง
เออเนี่ย
สังฆทานมันจะใส่สตังค์เรา
เออ เอาใส่กระจังเดียวเนาะเออ
เออ